สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ 5 ดาวยิงที่เชลซีควรดึงมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ เชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังคงมองหากองหน้าหมายเลข9คนใหม่อย่างต่อเนื่อง และมีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่พลพรรคสิงโตน้ำเงินคราม จะลุยตลาดนักเตะอีกครั้งในเดือนมกราคมปีหน้า แม้ว่านิโคลัสแจ็กสันหัวหอกชาวเซเนกัลกำลังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ ส่วนอีก2ดาวยิงอย่างอาร์มันโดโบรยาและคริสเตนเฟอร์เอ็นคุนคูน่าจะกลับมาลงสนามได้ในเร็วๆนี้ แต่มาริซิโอโปเชตติโนเทรนเนอร์ของเชลซีก็ยังคงต้องการกองหน้าระดับท็อปที่ไว้ใจได้อยู่ในทีม เมื่อมองจากภาพรวม ในตลาดนักเตะปัจจุบัน มีกองหน้าที่มีโอกาสดีที่เชลซีจะได้ตัวมาล่าตะข่ายในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น โดยกองหน้า 5 คนที่มีโอกาสย้ายมาร่วมทีมมีดังนี้ คนที่ 1 เบนจามินเซตโกจากสโมสรอาร์เบไลซิก ในห้วงปีที่ผ่านมาเซตโกสร้างความประทับใจให้กับอดีตทีมเก่าอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กต่อด้วยต้นสังกัดปัจจุบันอย่างอาร์เบไลซิกและไม่เพียงมีแต่รูปร่างสูงใหญ่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เจ้าตัวยังมีความเร็วและสามารถยิงประตูด้วยเท้าทั้งสองข้างได้ดีอีกด้วย ในวัยเพียง 20 ปีเซตโกยังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกล โดยในซีซั่นที่ผ่านมาดาวยิงทีมชาติสโลวีเนียระเบิดฟอร์มกระหน่ำยิงไปถึง 18 ประตูจาก 41 นัดในทุกรายการให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กและในซีซั่นนี้เจ้าตัวยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ยิงไปแล้ว 6 ประตูให้กับอาร์เบไลซิกหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าเซตโก้ต้องถูกเปรียบเทียบกับเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากลักษณะทางร่างกายและเส้นทางอาชีพที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งการที่เชลซีมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับไลซิกจากดีลของติมอร์เวเนอร์และเอ็นคุนคูนั้นก็ไม่น่าแปลกใจหากเชสโก้จะย้ายมาสวมเสื้อเชลซีอีกไกล คนที่ 2 วิกเตอร์โอซิมเฮนจากสโมสรนาโปลีโอซิมเฮนเป็นเป้าหมายของเชลซีมานานแล้วและหลังจากเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในเซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมกับพานาโปลีคว้าแชมป์สคูเดโตในรอบ 30 ปีเจ้าตัวยังคงทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องด้วยการยิง 6 ประตูในการลงเล่น 8 นัดแรกของเซเรียอาในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม ดาวยิงวัย 24 ปี เพิ่งมีปัญหาขัดแย้งกับสโมสร เรื่องการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ ถึงทำให้โอซิมเฮนไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนมีข่าวลือว่าเตรียมพิจารณาอำลาอัตซูล่าในตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้ทันที แม้จะเหลือสัญญาอีก 18 เดือนก็ตาม จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เชลซีมีโอกาสที่จะได้ตัวโอซิมเฮนไปครอบครองแบบไม่ยากเย็นนัก แต่อยู่ที่ว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอเป็นที่น่าพอใจสำหรับประธานสโมสรนาโปลีได้หรือไม่ คนที่ 3 วิกเตอร์โบนิเฟสจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนสโมสรเลเวอร์คูเซนภายใต้การนำทีมของกุนซือซาบีอลอนโซกำลังทำผลงานติดลมบน ด้วยการรั้งเป็นจ่าฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ห้างขายยาก้าวไปในจุดดังกล่าวได้ก็คือ ฟอร์มอันร้อนแรงของโบนิเฟสศูนย์หน้าชาวไนจีเรีย ย้ายมาจากทีมยูเนียนแซงกิลัว มาเล่นให้กับเลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็ใช้เวลาปรับตัวกับทีมใหม่ได้ไม่นาน หลังโชว์ฟอร์มทำผลงาน ยิงไปถึง 7 ประตูจาก 10 เกมแรก ในลีกสูงสุดของเยอรมัน โบนิเฟสซึ่งมีสัญญาถึงปี 2028 นั้น เป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง ทั้งสปีดต้น เทคนิค การเคลื่อนที่ และความเฉียบขาด ซึ่งเป็นสิ่งที่เชลซีกำลังมองหา และที่สำคัญ ค่าตัวก็คงไม่แพงจนเกินไป คนที่ 4 เลาตาโร มาร์ติเนส จากสโมสรอินเตอร์มิลาน ด้วยวัย 26 ปี มาร์ติเนสอาจไม่เหมาะกับนโยบายใหม่ของเชลซี ที่มองหานักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์เข้ามาร่วมทีม แต่หากพิจารณาจากประสบการณ์ ฝีเท้า และการได้รับการยอมรับมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดาวยิงชาวอาร์เจนไตน์ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย ปัจจุบันมาร์ติเนสถูกประเมินมูลค่าไว้ที่ 80 ล้านปอนด์แต่บางทีค่าตัวอาจลดลงได้ เนื่องจากอินเตอร์มิลานมีปัญหาทางด้านการเงิน และพร้อมจะปล่อยตัวออกไป เพื่อแลกกับเงินก้อนโต และในการรักษาสมดุลของสโมสรเอาไว้ หัวหอกฟ้าขาวอาร์เจนตินา ระเบิดฟอร์มด้วยการยิงไป 28 ประตู ให้กับอินเตอร์มิลานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 16 ประตูจาก 14 เกมในทุกรายการ ซึ่งต้องวัดใจว่างูใหญ่จะยอมปล่อยคีแมนออกจากทีม ในตลาดหน้าหนาวนี้หรือไม่ คนที่ 5 อีวานเฟอร์กูสันจากไบรตัน เฟอร์กูสันเพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาวกับไบรตันไปจนถึงปี 2029 แต่นั่นไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงเชลซีเลิกสนใจในตัวของดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้แต่อย่างใด หัวหอกชาวไอร์แลนด์ แจ้งเกิดขึ้นมาได้กับไบรตันเมื่อซีซั่นที่แล้ว และยังทำผลงานให้กับทีมของโรเบโต เดเชบี้ เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนได้ดีอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ยิงไปแล้ว 5 ประตูจาก 11 เกมในลีก อย่างไรก็ตามไบรตันต้องการค่าตัวเฟอร์กูสันมากกว่า 100 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากสำหรับนักเตะที่ยังไม่มีประสบการณ์มากนัก แต่เชลซีได้พิสูจน์แล้วว่า พวกเขาเต็มใจที่จะลงทุนกับผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อยู่เสมอ แฟนสิงห์บลูเชลซีต้องติดตามกันต่อไปครับว่า หลังจากที่เปิดตลาดนักเตะหน้าหนาวรอบนี้แล้ว จะได้ใครเป็นหนึ่งในกองหน้า ที่พวกเขาจะได้ตัวมาร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อล่าตาข่ายในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล
ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ